สวอิสระ ตามบี้สวสีน้ำเงิน ชะลอตั้งกมธตรวจสอบคุณสมบัติปปชใหม่ สองตำแหน่ง จนกว่าคดีฮั้วจะจบ นันทนาหวั่นรมวยุติธรรม สายตรงบุรีรัมย์จะเป่าคดีให้หายกลายเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใช้สถิติรายคนได้โควต้านั่งกรรมาธิการ วุฒิชาติมากสุด สิบเอ็ด ครั้ง ด้านเสรณีแฉสมุดปกดำ ยี่สิบเอ็ด รายชื่อ ร้องศาลรัฐธรรมนูญให้ สิบสาม ร้อยสามสิบแปด สว เอี่ยวคดีฮั้วหยุดปฏิบัติหน้าที่ สั่งห้ามสวมุ้งใหญ่ร่วมสังฆกรรม หมอเปรมเตือน อย่ามองแค่ สี่ เดือน ยุบสภาหรือไม่ ให้ดูความเป็นกลางกกตได้ ร้อยที่นั่งอาจเหลือ ห้าสิบ ก็ได้ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่รัฐสภา สวกลุ่มอิสระนำโดยนางสาวนันทนา นันทวโรภาส นพ.เปรมศักดิ์ เพียยุระ นาวาตรีวุฒิพงษ์ พงษ์สุวรรณ นายเสรณี อนินบน สว ร่วมกันแถลงเรื่อง สวอิสระ คัดค้านการตั้งกมธ.ตรวจสอบคุณสมบัติ ผู้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งประเทศ ปปช ใหม่ สอง ตำแหน่ง โดยนางสาวนันทนากล่าวว่า ตั้งแต่สวเสียงมากได้รับการแจ้งข้อกล่าวหาในคดีฮั้วสวเป็นต้นมา ตนและกลุ่มสวอิสระได้พยายามเรียกร้องให้สวทุกคนชะลอการลงมติเกี่ยวกับการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระออกไปก่อน จนกว่าคดีความเรื่องฮั้วสวจะเสร็จสิ้นกระบวนการ เมื่อพบว่าบริสุทธิ์ไม่มีมลทินมัวหมอง ก็กลับมาทำหน้าที่เห็นชอบองค์กรอิสระต่อไปได้ เพราะการทำหน้าที่ตรงนี้เป็นผลประโยชน์ทับซ้อน เมื่อท่านเลือกคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ปปช เท่ากับท่านเลือกผู้ไปตัดสินคดีของท่าน ประชาชนจะคิดอย่างไร นางสาวนันทนากล่าวว่า พวกเราเรียกร้องเรื่องนี้มาโดยตลอด จนขณะนี้พรรคภูมิใจไทยได้ขึ้นมาเป็นรัฐบาล มีการแต่งตั้งรมวยุติธรรมที่ได้ฉายาว่าสายตรงบุรีรัมย์ก็ยิ่งสร้างความกังวลใจให้กับประชาชนทั่วไป ที่จับตาดูคดีฮั้วสวอยู่ว่า คดีจะพลิกผันหรือถูกเป่าให้มลายหายไปกลายเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือไม่ ขณะนี้ประชาชนทั่วไปทราบถึงหายนะที่จะเกิดขึ้น หากปล่อยให้มีการแต่งตั้งองค์กรอิสระอย่างต่อเนื่อง เช่นในวันนี้ก็จะมีการแต่งตั้งกรรมาธิการขึ้นมาตรวจสอบคุณสมบัติของปปชเพิ่มอีกสองตำแหน่ง ซึ่งที่ผ่านมาการแต่งตั้งกมธ.ตรวจสอบคุณสมบัตินี้ ก็แต่งตั้งคนเดิมๆวนเวียนอยู่ในกลุ่มสวเสียงมาก ไม่เคยกระเด็นมาถึงกลุ่มสวอิสระเลย เพราะเหตุใด เหตุผลง่ายๆก็คือ กระบวนการตรวจสอบและคัดเลือกเป็นความลับทั้งหมด การจะกล่าวหาใคร ยกย่องใคร ก็แล้วแต่กมธ.จะหยิบยกข้อมูลหรือขุดข้อมูลมา นางสาวนันทนากล่าวต่ออีกว่า เมื่อไม่มีคนนอกที่เป็นสวอิสระ ก็ตัดสินกันได้ง่ายๆ ไม่ต้องมีเหตุผลอธิบายให้เหนื่อยยาก ปฏิบัติการเช่นนี้เรียกว่าปิดประตูตีแมวหรือไม่ หากกระบวนการคัดเลือกองค์กรอิสระใช้วิธีการแบบเวียนเทียนวนอยู่กับกลุ่มเดิมๆที่รู้กันไม่สนใจความรู้ความสามารถ ก็จะได้แต่คนที่เป็นเครือข่ายพวกเดียวกัน ย่อมเป็นการดำเนินการที่ขาดประสิทธิภาพไม่โปร่งใส แล้วเราจะคัดเลือกคนมีคุณภาพเข้ามาในองค์กรอิสระได้อย่างไร ทั้งหมดนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นในการคัดเลือกองค์กรอิสระของสวในปัจจุบัน เจตนารมณ์ของการจัดตั้งองค์กรอิสระก็เพื่อให้มีองค์กรที่เป็นอิสระจากรัฐบาล จากพรรคการเมือง เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุล แต่หากองค์กรอิสระต้องกลายเป็นองค์กรในกำกับของพรรคการเมือง จะส่งผลให้การตรวจสอบการวินิจฉัยบิดเบี้ยวไปอย่างไร จึงขอเรียกร้องจิตสำนึกสวเสียงมากให้ชะลอกิจกรรมที่เกี่ยวกับการคัดเลือกองค์กรอิสระออกไปก่อน จนกว่าคดีของท่านจะเป็นที่สิ้นสงสัย ดิฉันเองต่อสู้เรียกร้องเรื่องนี้มาเป็นเวลากว่าครึ่งปีแล้ว ทุกครั้งที่ลุกขึ้นอภิปราย จะถูกขาประจำมาประท้วง มาบุลลี่ ไล่ดิฉันออกนอกห้องประชุม กล่าวหาว่าดิฉันเป็นโรคจิตต่างๆ นานา แต่ดิฉันจะไม่หยุดการต่อสู้ในเรื่องนี้ เพราะนี่คือผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติ ดิฉันจะไม่ยอมให้มีการกินรวบองค์กรอิสระ เพราะนั่นคือหายนะของประเทศอย่างแน่นอน นางสาวนันทนากล่าว ด้านนพ.เปรมศักดิ์กล่าวว่า ขณะนี้มีบุคคลกลุ่มหนึ่งพยายามกินรวบประเทศ กินรวบองค์กรอิสระ และวางแผนเอาสวเป็นสารตั้งต้นในการกินรวบองค์กรอิสระ โดยเฉพาะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ปปช และกกต ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปทางการเมือง โดยเฉพาะกกต ที่วุฒิสภากำลังจะมีการเลือกอีกสองตำแหน่ง จะเป็นกกตสีน้ำเงินหรือไม่ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น สี่ เดือนจะยุบสภาหรือไม่ก็ตาม ผลการเลือกตั้งย่อมเป็นที่คาดหมายได้ว่าพรรคการเมืองใดจะได้คุมอำนาจในทางการเมือง เนื่องจากกรรมการที่คุมการเลือกตั้งจะมาจากการสรรหาของวุฒิสภาชุดนี้ ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนจับตามอง และมีการรณรงค์เรื่องนี้อย่างกว้างขวางต่อไป เพราะถ้าเป็นสวด้วยกัน พวกตนพูดจนปากจะฉีกถึงรูหูอยู่แล้ว ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เลยนพ.เปรมศักดิ์กล่าวว่า นอกจากนั้นยังเกิดมาตรการตอบโต้ ทั้งด้วยกำลังหรือการประกาศกลุ่มบุคคลที่เป็นเดดล็อกที่เป็นกลุ่มสวอิสระว่าจะไม่คบค้าสมาคม และไม่มีปฏิสัมพันธ์ด้วย แต่พวกตนก็ยืนหยัดไม่หวั่นไหว เพราะถือว่าเรารับเงินเดือนจากประชาชน ไม่ได้รับเงินเดือนจากผู้บงการทางการเมืองหรือพรรคการเมืองใดนพ.เปรมศักดิ์กล่าวต่อว่า การแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาองค์กรอิสระหรือลงมติเห็นชอบ หลังจากที่ได้มีการตรวจสอบประวัติและจริยธรรมของบุคคลที่สมัครเป็นองค์กรอิสระแล้วก็ตาม ในช่วง สาม เดือนนี้เป็นช่วงวิกฤตมาก เพราะจะเป็นช่วงที่มีการสรรหาอย่างเร่งรีบเพื่อจะให้ทันการเลือกตั้ง เพราะกกตสที่จะเลือกต่อไปนี้ และจะมีกกตหมดวาระในปลายปีนี้อีก สอง คน ซึ่งกกตทั้งหมดมี เจ็ด คน ลองคิดดูก่อนหน้านี้มีสรรหามาแล้ว หนึ่ง คน และกำลังสรรหาอีก สอง คน รวมทั้งใกล้หมดวาระอีก สอง คน ก็จะเป็น ห้า ใน เจ็ด ดีไม่ดีอาจหมดวาระทั้งชุดเลยก็ได้ ดังนั้นจึงเป็นจุดที่พรรคการเมืองต่างๆ ที่จะลงเลือกตั้งก็มีความหวั่นไหวว่า แม้จะชนะเลือกตั้ง แต่จะได้เป็นสสหรือไม่ เพราะต้องเผชิญกับการต่อสู้รอบที่ สอง คือสู้กับกกตสู้กับพรรคการเมืองยังไม่เท่าไหร่ ถ้ากกตไม่เป็นกลาง แม้จะได้เสียงเป็นร้อยที่นั่ง อาจจะลดลงเหลือไม่ถึง ห้าสิบ ก็ได้ ดังนั้นเป็นจุดที่ต้องระวัง อย่ามองแต่ว่า สี่ เดือนจะยุบสภาหรือไม่ ด้านนตรุธิพงศ์กล่าวว่า มีการกดดันอย่างรุนแรงซึ่งหลายคนที่จะมาร่วมแถลงในวันนี้ด้วยก็ไม่กล้ามา เพราะรู้ว่าพวกเราเสียงข้างน้อย สู้ไปอย่างไรก็แพ้ แต่พวกตนต้องการสะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชน เพื่อให้มีความเป็นอิสระอย่างแท้จริง เป็นกลางไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่ง หรือสีใดสีหนึ่ง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เพราะมีการกลั่นแกล้งสารพัดทั้งสอบจริยธรรมและอื่นๆ ความจริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ก็ดีเหมือนกันจะได้อยู่ว่างๆ หากพวกตนอยู่ว่างๆ ก็จะดำรงตำแหน่งไปจนครบ ห้า ปี แต่จะมีความสุขหรือไม่ถ้าเห็นประเทศไทยเป็นแบบนี้ ถ้าอยากเห็นประเทศแบบไหนตนคิดว่าประชาชนรับรู้รับทราบและกำหนดได้ ก็ต้องดูกันต่อว่าเขาจะเอายังไงกับประเทศเรา ถ้าเขาฟังและยอมรับถอยสักก้าว ประชาชนก็จะยอมรับผลการสรรหาองค์กรอิสระ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ดีมาก แต่คิดว่าพวกตนก็ทำมาตลอดและทำอย่างเต็มที่แม้ผลออกมาแพ้ก็ไม่เป็นไป ขอแพ้อีกครั้งหนึ่ง เป็นจอมยุทธที่แพ้ร้อยครั้งก็ได้ ชนะแค่ครั้งเดียวคือครั้งสุดท้ายก็เพียงพอ ขณะที่นายเสรณีกล่าวว่า วุฒิสภาชุดนี้เป็นทั้งคนที่มีความรู้ มีประสบการณ์ และมีน้ำใจในการทำงานร่วมกัน แต่กลายเป็นสภาที่วิบัติ เป็นสภากินรวบพับสนามเล่น และเห็นแก่ตัว ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีความเห็นตรงกันข้ามกับสวกลุ่มสีน้ำเงิน โดยเฉพาะ ยี่สิบเอ็ด คนที่เคยลงชื่อเพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่า สวจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ที่เกี่ยวข้องกับคดีรั้วสว สมควรดำรงตำแหน่งอยู่หรือไม่ ทุกคนทราบหรือไม่ว่าชะตากรรมที่พวกตนได้รับคือสมุดปกดำ ซึ่งมีรายชื่อสวทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน ถูกแจกจ่ายไปให้กับสวสีน้ำเงิน ว่าห้ามพูดห้ามปฏิสัมพันธ์ ห้ามแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งใดๆในกรรมาธิการทั้งสิ้น ซึ่งตำแหน่งในกรรมาธิการจะวนเวียนอยู่กับคน สามสิบถึงสี่สิบ คนเท่านั้น ไม่มีเวลากิน ไม่มีเวลานอน ประชุมกันทั้งวันจนทำให้การประชุมไม่สำเร็จผล และแปลว่าสวทั้ง สองร้อย คนทำงานไม่เป็นเลยหรือ เพราะการเป็นกรรมาธิการตามข้อบังคับสว จะเป็นกรรมาธิการสามัญได้คนละสองคณะ อนุกรรมาธิการอีกสองคณะ ทราบหรือว่าไม่ว่าพวกสวสีน้ำเงินหนึ่งคนเป็นกรรมาธิการ ยี่สิบ คณะ และไม่ได้ตั้งตรงตามความรู้ความสามารถ เช่นผมอยู่กลุ่มที่ หก พืชสวน ป่าไม้ ปศุสัตว์ และประมง แต่ไม่ได้เป็นกรรมาธิการการเกษตร ทั้งๆที่ผมควรใช้ความรู้ความสามารถมาทำงาน เพราะคงคิดว่าหากให้ผมไปอยู่แล้วจะทำให้กรรมาธิการตัดสินใจลำบาก หรืออาจไปเป็นฝ่ายค้านในกรรมาธิการ แม้กระทั่งการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะพิจารณากฎหมาย และพรบต่างๆ เช่น พรบประมง พรบลำไย พรบโคนม ซึ่งหลักการจะให้ประธานคณะกรรมาธิการแต่ละคณะ เสนอชื่อบุคคลที่มีความสามารถเข้ามาอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญ ซึ่งหลายครั้งสวอิสระถูกเสนอชื่อเข้าไปอย่างถูกต้อง แต่เมื่อรายชื่อถูกส่งไปยังวิปสว ชื่อเหล่านี้กลับถูกตัดออกไม่ให้เข้าไปเป็นคณะกรรมาธิการ ซึ่งถือว่าวิปสวมีอำนาจมากในการก้าวก่ายการบริหารแผ่นดินของสว เพราะไม่เคยให้เกียรติประธานกรรมาธิการแต่ละคณะเลย วิปสวใหญ่มาก โดยเฉพาะคนชื่อวุฒิชาติกัลยาณมิตร เลขาธิการวิปสว จนหลายคนเรียกสภาวุฒิสภานี้ว่าคือสภาวุฒิชาติไม่ใช่วุฒิสภาแล้ว